สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาการงานอาชีพกับคุณครูตีรัตน์นะคะ เราเราจะเรียนเรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวค่ะ ไปเรียนกันเลยนะคะ ทบทวนนะคะนักเรียน การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ในบ้านและบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยการปัดกวาดเช็ดถู รวมถึงการบริการสมาชิกในครอบครัว เช่น การกรอกน้ำใส่กระบอก การบริการน้ำดื่ม การดูแลเด็กและผู้สูงอายุ การประกอบอาหาร และการล้างจานค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการปัดนะคะ ก็จะมีไม้กวาดขนไก่ ไม้กวาดหยักไย่ค่ะ แล้วก็เป็นวิธีการกวาดบ้านใช่ไหมคะเด็กๆ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนการถูบ้าน แล้วก็การกรอกน้ำค่ะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ การถูบ้านค่ะ การถูบ้านนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ทำให้บ้านสะอาด หลังจากเรากวาดบ้านแล้ว เราก็จะทำการถูบ้านกันค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ หนึ่ง กวาดบ้านให้สะอาดปราศจากฝุ่นก่อนถูค่ะ สอง การเช็ดถูนะคะ ต้องเริ่มจากที่สูงลงไปที่ต่ำ เช่นเดียวกับการกวาดบ้านค่ะ สาม การถูบ้านนะคะ ต้องถูถอยหลังเสมอ เพื่อป้องกันการเหยียบย่ำลงไปบนพื้นที่ไม่แห้งค่ะ สุดท้าย สี่ นะคะ ควรซักผ้าถูพื้นบ่อยๆค่ะ และหมั่นเปลี่ยนน้ำที่ใช้ถูพื้นนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการถูพื้นที่ถูกวิธีค่ะ เป็นแบบวิดีโอนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
การถูพื้นที่ถูกวิธี การถูโดยใช้ผ้าขี้ริ้ว ขั้นตอนที่หนึ่ง นำผ้าชุบน้ำ แล้วบิดผ้าให้หมาด ขั้นตอนที่สอง ถูจากด้านใน ออกมาด้านนอก ขั้นตอนที่สาม เมื่อผ้าสกปรก ให้ซักแล้วค่อยนำมาถูใหม่ การถูโดยใช้ไม้ถูพื้น ขั้นตอนที่หนึ่ง นำส่วนที่เป็นผ้า ชุบน้ำ แล้วบิดผ้าให้หมาด ขั้นตอนที่สอง จับตรงด้ามไม้ถูพื้น ถูจากด้านใน ออกมาด้านนอก
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วิธีการถูพื้นไม่ว่าจะเป็นถูด้วยผ้าคีริ้วและถูด้วยไม้ถูพื้นค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการกรอกน้ำค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำให้น้ำสะอาดพร้อมดื่มนะคะ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองน้ำมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เครื่องกรองน้ำ ใช้กรองน้ำกำจัดฝุ่นละออง กลิ่น หรือสิ่งสกปรกที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ ทำให้น้ำสะอาดพร้อมดื่มนะคะ สอง กาต้มน้ำค่ะ ใช้ต้มน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนอยู่ในน้ำ ทำให้น้ำสะอาดสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยค่ะ สาม กรวยกรอกน้ำ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรอกน้ำลงในกระบอกน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหกเลอะเทอะค่ะ สุดท้ายกระบอกน้ำนะคะ เป็นภาชนะสำหรับบรรจุน้ำ ไว้สำหรับดื่มและจำเป็นต้องมีฝาปิดค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นละออง จิ้งจกหรือแมลงนะคะ ที่ทำให้น้ำสกปรกค่ะ การกรอกน้ำใส่กระบอกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ หนึ่ง เปิดฝากระบอกน้ำออก สอง นะคะ เราจะต้องล้างกระบอกน้ำก่อนนะคะ แล้วกรอกน้ำใส่กระบอกจนเกือบเต็ม โดยรองน้ำจากเครื่องกรองน้ำหรือรินน้ำจากกาต้มน้ำที่เย็นแล้วค่ะ ลงในกระบอกผ่านกรวยกรอกน้ำค่ะ สาม นะคะ ปิดฝากระบอกน้ำให้สนิท แล้วนำกระบอกที่กรอกน้ำนะคะ ไปวางบนโต๊ะ หรือวางในตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ เราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ การกรอกน้ำใส่กระบอกมีสามขั้นตอนด้วยกันค่ะ หนึ่ง เปิดฝากระบอกน้ำออก สอง กรอกน้ำใส่กระบอกจนเกือบเต็ม โดยรองน้ำจากเครื่องกรองน้ำ หรือรินน้ำจากกาต้มน้ำที่เย็นแล้ว ลงในกระบอกผ่านกรวยกรอกน้ำค่ะ สาม ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ปิดฝากระบอกน้ำให้สนิท แล้วนำกระบอกที่กรอกน้ำแล้ว ไปวางบนโต๊ะ หรือวางในตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ สรุปนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว นอกจากทำให้บ้านสะอาด น่าอยู่ และเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ยังทำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัว เกิดความรักและสามัคคีกันอีกด้วยค่ะ ทีนี้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อสามนะคะ คำสั่งว่านักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วเขียนเครื่องหมายติ๊กถูกลงในวงกลมหน้าข้อความและตอบคำถามค่ะ จากสถานการณ์ที่หนึ่ง แบมแบมมักช่วยเหลือพ่อและแม่ทำความสะอาดบ้านเป็นประจำ ทุกครั้งที่ทำงานบ้าน แบมแบมจะสำรวจเสมอว่าตรงไหนของบริเวณบ้านสกปรก และแบมแบมควรทำความสะอาดตรงไหนก่อน จากนั้นแบมแบมค่อยลงมือทำความสะอาดบ้าน และหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้ว แบมแบมจะตรวจความเรียบร้อยเสมอค่ะ จากสถานการณ์ที่หนึ่ง แบมแบมมีกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ถูกต้องตรงตามกระบวนการหรือไม่คะ ตอบพร้อมๆกันนะคะ ถูกต้องค่ะ เพราะมีการวางแผนการทำงาน และปฏิบัติตามแผน และตรวจสอบความเรียบร้อยของงานค่ะ นักเรียนเขียนลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ มาดูข้อด้านล่างนะคะ คำถามมีอยู่ว่า กระบวนการทำงานของแบมแบม สามารถทำให้บริเวณต่างๆภายในบ้านสะอาดและเรียบร้อยหรือไม่ ตอบพร้อมๆกันนะคะ สะอาดและเรียบร้อยค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ จะมาดูหน้าที่ ยี่สิบเก้า พร้อมๆกันค่ะ สถานการณ์ที่สอง ทุกวันหยุดอุ่มอิ๋มจะช่วยเหลือพ่อและแม่ทำความสะอาดบ้าน เมื่ออุ่มอิ๋มทำความสะอาดบ้าน อุ่มอิ๋มจะลงมือทำงานทันที โดยไม่วางแผนว่าควรทำความสะอาดตรงไหนก่อน และหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้ว อุ่มอิ๋มมักจะไม่ตรวจดูผลงานว่ามีความเรียบร้อยหรือไม่ค่ะ จากสถานการณ์ที่สอง อุ่มอิ๋มมีกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ถูกต้องตามกระบวนการหรือไม่คะ ตอบพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะไม่มีการวางแผนการทำงาน และไม่ตรวจสอบความเรียบร้อยของงานค่ะ ดูในคลิปวิดีโอแล้ว จากนั้นเด็กๆสามารถนะคะ ลอกลงในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า ได้เลยค่ะ คำถามถัดมานะคะ กระบวนการทำงานของอุ๋มอิ๋มสามารถทำให้บริเวณต่างๆภายในบ้านสะอาดและเรียบร้อยหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ ไม่สะอาดและไม่เรียบร้อย เพราะว่าอุ๋มอิ๋มไม่มีการทำงานโดยการวางแผนที่ดีนะคะ คำถามด้านล่างถัดมาค่ะ นักเรียนจะเลือกปฏิบัติตามกระบวนการทำงานสถานการณ์แบบใดคะ สถานการณ์ที่หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะทำให้บริเวณต่างๆภายในบ้านสะอาดและเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนลงแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เราจะมาดูหน้าต่อไปกันค่ะ การบ้านของสัปดาห์นี้นะคะ คือหน้าที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากเรียนแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ หรือว่านักเรียนดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมทำการบ้านวิชาการงานอาชีพของคุณ Kru Yok นะคะ จากนั้นเด็กๆสามารถนะคะ ลองกวาดบ้านถูบ้านและกรอกน้ำได้นะคะ เป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้วิชาการงานอาชีพสอนโดยคุณ Kru Yok ต้องจบลงเท่านี้แล้ว สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันใหม่นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ